สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือมีการเตรียมประกันรายได้ยางพาราเฟสสองหรือว่าระยะที่สองในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ตามที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านได้รอคอยเฟสสองกันนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับคณะกรรมการนโยบายยางพารานะคะ เห็นชอบประกันรายได้ชาวสวนยางพาราระยะที่สอง เดือนมิถุนายนนี้ พร้อมจัดเงินกู้ รองรับผู้ประกอบการยางที่มีปัญหาด้วยนะคะ สำหรับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ว่าที่ประชุมมีความเห็นชอบก็คือ หนึ่ง ให้มีการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง คือฤดูการผลิตที่จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เป็นต้นไป สอง นะคะ ก็คือการเห็นชอบวงเงินกู้ที่รัฐบาลจะช่วยเหลือชดเชยดอกเบี้ยไม่ให้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ตามความเป็นจริงสำหรับผู้ประกอบการไม้ยางพารานะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ก็อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์เป็นต้นนะคะ ในวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท โดยที่รัฐบาลจะช่วยชดเชยดอกเบี้ยให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เกิน หกร้อย ล้านบาทนะคะ และ สาม เห็นชอบให้มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจยางแห้งก็คือยางแผ่น ยางแท่งเป็นต้นนะคะ ในวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท เป็นเงินกู้ในการช่วยชดเชยดอกเบี้ยให้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตามความเป็นจริงนะคะ โดยจะใช้เงินชดเชยดอกเบี้ยให้ไม่เกิน หกร้อย ล้านบาท ส่วนน้ำยางข้นจะนำไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากยังมีการเสนอเข้ามา แต่ผู้ประกอบการอยากให้รัฐบาลเข้าไปช่วยเช่นเดียวกัน สำหรับธุรกิจทำน้ำยางข้น และก็ถุงมือยางซึ่งต้องให้การยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.เป็นผู้นำไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาร่วมกันและนำมาเสนอในการประชุมครั้งต่อไปด้วยนะคะ ค่ะและนี่ก็คือข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ที่จะมีการเริ่มโครงการประกันรายได้ ชาวสวนยางพาราเฟสสองหรือว่าระยะที่สองในเดือนมิถุนายนนี้นะคะส่วนรายละเอียดนะคะก็รอฟังตามมติครม.ด้วยนะคะยังไงก็จะมีข่าวมาแจ้งให้รับทราบกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปค่ะ